พร้อม
ใส่ยังไงวะ
ในการเขียนโปรแกรมปล่อย
ผู้ออกผู้ออก
เอาแบบตำรวจโทรมาหาบ้านเลยความสูง ตอนนี้อยู่ที่80 เมตร 90 เมตร เห็นหรือยังเห็น drone หรือยัง
เออ
90 เมตร
ออกอีลาออกออกอย่าสิถ่ายรูป
เห็นหรือยังเห็นหรือยัง
ใครจะไปเห็นคะ
ตอนนี้90 เมตรพร้อมหรือยัง
คือเอาถึง100 เมตรเลยบอก100 เมตร เอาเลยค่ะเอาเลยฮ่าฮ่าไหน drone อยู่ไหน drone อยู่ไหนใน drone บ้านเขานู่น นั่นแหมไหนนั่นเนื้อ นั่นเนื้ออ๋อ ได้หน่อยกันเห็นสูงขึ้นเรื่อยๆครับ
90 เมตร90 เมตร
มันเห็น
ลงไปแล้ว ลงไปแล้ว
อีควาย อีเมลเหี้ยเปงเลยเปียเปียเปีย ไป น้องมิวบอกเปีย เปีย ไป ฮ่าฮ่าทำไมกูสิสลาดอย่างนี้เด้ กูบอกว่าต้องไปอยู่แม่
เห็น drone ไหม เห็น drone กูไหม
กูอยากเล่นนะ เห็นยากแล้ว มีสู้กลับสู้กลับทำไมมันช้าจัง
คำนวณ ต่อไปเลขอะไร
มากลบ
ต่อไปเลข34 34ต่อไป34 34
ได้เลขยัง
34
8 บวก 8 บวกค่ะ
เอาไข่มาดูไข่มาดูไข่เท่าไหร่ไข่ ทำมาได้34ครับ34ทำมาได้34
ยาติด
บวกลบคูณหารถอดรูทได้หมดนะครับ ถอดรูทคูณหาร
พอรุดคุณหา
ได้หมดเลยแล้วแต่ว่าเราจะใช้วิธีการคำนวณยังไงสามารถใช้ได้หมด
ตัดเลขที่ออกตัดเลข
เลข 34นะครับถ้าคิดไม่ออกสามารถขอเลขพิเศษได้หนึ่งเลขตอนนี้ฝ่ายผู้หญิงขอไปแล้วหนึ่งตัว
บอกเก้า สาม สามคูณห้าสามคูณห้า 15
เหลือสิทธิ์อีกแค่สอง
เป็นบันนี้
เหลือสิทธิ์อีกแค่สอง
สามคูณห้าเป็น15บันนี้พวกอะไร30เขาก็ยืมเลขที่เอาอันขอใส่ซิพิเศษ
ระวังหัวได้ระวังหัวได้หัวขาดเลย
เอาเลขสอง เอาเลขสอง เอาเลขจี้มันกระจบเพราะว่า
เอาเลขสอง
สามคูณห้าเป็น15พวกบอกว่า15ปุ๊บ อยากไปคนละ นี่มือถือริว ไป 10 18เอาอะไรไปบวกกัน อ๋อ 26แล้วพี่เอา10มาทำไมถ้า10บวก8
ฮะ
มีเปลี่ยนท่าหลวงมีเปลี่ยนท่าหลวงสวยเนาะ
กี่รอบแล้วสามยัง สามแล้วอีกรอบเดียว
หน้าพี่ไปดู ขอเลขหนึ่งขอเลขหนึ่งเหมือนเดิม
โอเคคราวนี้กูจะวิ่งตามคราวนี้
ทำไมต้องวิ่งตาม เดี๋ยวห้องน้ำถ้าเอา เพื่อนอะไรที่อย่างเจอ ครูถ่ายต่อไปเรื่อยๆเลยเหรอ
ถ่ายไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อย
4 นาทีนั่นไหนก้อนอีกแหละ
เสร็จยัง เสร็จแล้วมาคีย์ข้อมูลคีย์ข้อมูลเลยถูกไหมตรวจ ตรวจเองตรวจเอง คีย์ไปอะไรบวกอะไรเป้าหมายคือ34 34อยู่นั่น เอาใครมาใครมา
มาเลยคูณเอ้ย
คำนวณแล้วใครมา
ผมมีคือบวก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 
ไปเถอะไปจัง
เท่ากับ40 9 เลขหนึ่ง ลบ 5 ใคร 5 10เท่ากับ
ยกที่จะให้
ต้องหารกันหรือเปล่า
ใส่สีพิเศษก็ได้
ใครส่งหรือยังคำนวณซิได้ถูกไหมถูกไหม ถูกไหม
เลขพิเศษเถอะ
9บวก8 9บวก6โอเคทำไงต่อ บวกแล้วทำไงต่อ
โอ้โหกดไปเลย
เอาถ้าก็ต้องบวกก้อนบวกลบก้อนเท่าไหร่ ได้บวกลบ
เป็นหา
9บวก6คูณ3 เดี๋ยวคุณจะไปรอทางตรงโน้น พร้อม ให้พาไปเลยพาสองข้างไปเลย พร้อม เตรียมตัว
ให้เหลือ10อีกจ้ะค่ะ drone อยู่ไส
อยู่ตรงไหน
เด็กมันเก็บ เด็กมันเก็บ
ได้แล้วตรวจเลยได้แล้วตรวจเลย
บวก
ฮะ หมื่นหนึ่ง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วไหนสิ6 คูณ 3 บวก 2 6 3 18 18 บวก 2 20 20 บวก 5 เป็น 25 9 บวก 1 26โอเคเก่งมากตัวมันเอง โอเคยอด
มันค่ะ
ก็คือบินได้ไม่เกิน 2 เมตร ไม่เกิน 3อันนี้คิดคำนวณก่อน เป็น9 บวก 4เท่าไหร่ 10 13 13 บวกไปอีก 5เป็น 18 18ปุ๊บบวกอีก 7เป็น 25เธอใช้ตัวช่วยไหม
เลขพิเศษเลขพิเศษ
เพราะว่า มันต้องได้เท่าไหร่ดูที่ต้องได้อะไร26
ยิ่งหนักมันจะยิ่ง
26เอาเก็บไข่ใส่ในถุงลูกไข่ใส่ในถุง
ถ้าวิ่งไปไม่เลี้ยวอะไร มันมีใครอยู่หลงนึงอยู่กลาง เอาออกได้ใส่ก็ส่วนอะไร
เอาออกได้สามารถออกได้หนึ่งตัว
เอาอันนี้เอา
ผมไม่เสีย
เอ้ยเอา
ผมไม่เสียกันเอง
เอ้ยไม่ใช่
ถ้าได้เอามาคีเลยถ้าได้แล้วมาคี
ออกได้นะ
แป๊บแป๊บแป๊บ ตาหนึ่ง
โอ้ยไม่มี
มีไหม
บวกหนึ่ง
นะ
เลขแปดบ้าเลขแปดบ้า เลขแปดบ้าเลขเก้านะพี่ เรียนเนี่ย เรียน ทำไมมันวิ่งเร็ว40 1 2ตัวแล้วก็3เหี้ย 10
นับเลยคัดแล้วก็ตัด
เอาตัดด้วย ตัดออกด้วย 6 7 ได้ 8 9 ได้ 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 มี 30 ตัว 7 40 6 หัวออกแน่ หัวออก ได้แล้ว
โจทย์ไอ้นี่คือ
เปลี่ยนโจทย์ได้ไหม
42 ไม่ได้
เลยได้ไหม
เออ 42 42